เดี๋ยวน้องเขาไปเชิญมา ตรงนี้อยากให้ป้ากินร้อนนะคะ
สักครู่นะครับ
เดินตรงไปนะคะ
พอแล้วครับทุกคนทุกท่านขยับท่านครับ พอครับพอครับ ได้ครับรบกวนมองกล้องหน่อยนะครับ พร้อมนะครับ1 2 3รบกวนดูนะครับ1 2 3รบกวนที่นะครับ1 2 3ครั้งนะครับ1 2 3
ใช่ค่ะพี่ขยับพี่ก็ไม่
อีกครั้งครับ
ขอกล้องนี้อีกครั้งนะคะ
ดูนะครับ พร้อมครับ1 2 3ครั้งครับ1 2 3
ค่ะกล้องนี้นะคะ1 2 3
สองครั้งนะครับขออนุญาตนะครับ1 2 3ครั้งครับ
ขอกล้องนี้ค่ะ
น้องเตยกับน้องแนนขออนุญาตพร้อมครับ1 2 3ครับ
กล้องนี้ครับขอไป แก้วครับ
นี่ครับ1 2 3
ตั้ง
มาพี่ทำให้1 2 3เอา Frame หลับตาไหม
รีเทค
ต้องกดไปรีเทค 1 2 3 คุยทำอะไรเนี่ย เอาใช้เป็นแอปแท็กใช่ ความคิด
เรียบร้อย
เป็นอะไรอ่ะ ผู้อำนวยการ
อ๋อแต่อีก
โอเคพร้อมครับเทปครับ5 4 3 2
ครับผมและวันนี้เราทั้งสองก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับผม
ค่ะในฐานะที่เราสองคนนะคะเป็นผู้อำนวยการรณรงค์โลกร้อนนะคะ Earth Hour นะคะก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะร่วมกันประหยัดพลังงานนะคะไม่ใช่เฉพาะวันนี้ที่ปิดไฟ1 ชั่วโมงค่ะปิดไฟ1
ใช่
ชั่วโมงเมื่อกี้
วันนี้ ปิดไฟ1 ชั่วโมงเมื่อกี้นะครับ
ลดไฟตั้ง
ได้เงินไม่ใช่ประหยัดเงินไปตั้ง 4 ล้านกว่าบาทนะครับ
ประหยัด อ่า
ก็
มาก
ได้แค่1 ชั่วโมงนะครับ
ใช่
ก็ถ้าเผื่อถ้าเราปิดคนเล็กคนละน้อยช่วยกันคนละหน่อยคนละหน่อยอะไรอย่างนี้ก็ประหยัดเงินตัวเองด้วยแล้วก็ประหยัดเงินของชาติด้วยครับผม
วันนี้นะคะคอนเสิร์ตที่เรา
อ๋อวันนี้มินิคอนเสิร์ตอะคูสติกนะครับ
จัดขึ้น
ก็
สนุกสนานค่ะแฟนๆก็แบบมารุมล้อมฟังกันอย่างอบอุ่นนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เครื่องเสียงก็ต้องแบบใกล้ชิดกัน
ครับผม ใช่ ครับ ใช่ครับผมต้องใกล้ชิดกันบางคนอาจจะได้ยินไม่ชัดอะไรอย่างนี้
อ่า ค่ะ
ก็สนุกมากๆครับ
ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่มา
ใช่วันนี้เราเล่นมินิคอนแบบไม่เสียบแจ็ค
ไม่ใช้แอม
ไม่ใช้แอมเลย
อ่า
ตอนแรกก็จะกะไม่ใช้ไมค์ด้วยนะครับ
แต่
เผอิญว่าแล้วถ้าเรา
ใช้พลังงานมากเกินไป
ใช้พลังงานมากเกินไปทำให้แบบเรา สูญเสียพลังงานเหมือนกันเพราะว่าร่างกายเราเวลาเราใช้พลังงานเราสูญเสียคาร์บอนไดออกไซด์ครับ
ใช่ จะไม่ไหว ค่ะ
สูญเสียคาร์บอนไดออกไซด์มากก็ทำให้โลกร้อนครับก็เลยใช้ไมค์ดีกว่า
ค่ะ อย่างนั้น ค่ะ
ขอบคุณงานด้วยครับ
ก็ขอฝากผลงานด้วยนะคะผลงานของแพรวนะคะล่าสุดนี้ก็ออกมาแล้วค่ะ MV เพลงได้รักเธอก็พอแล้วค่ะสามารถหาชมกันได้แล้วนะคะทั้งในTrue Music นะคะแล้วก็ YouTube
ครับแล้วใครเป็นพระเอกครับ
อ่าปีเตอร์ค่ะเป็นพระเอกแล้วก็มีแพรวค่ะเป็นนางเอก
อ้าวเหรอ อ้าวเหรอโอเคครับเพลงผมเพลงณจุดนี้ครับผมสามารถดาวน์โหลดเพลง พวกเรา AF ได้ที่ www.truemusic.com ครับผมขอบคุณมากครับวันนี้เราไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
นะครับ
ร้อย ขอบคุณมากครับ อยู่ด้วยกัน2 วันเลยพี่
ถ้าพรุ่งนี้เราไปด้วยก็3 วันน่ะ
ผมพรุ่งนี้ไม่ไปด้วยพี่
ทำไม่ทันแล้วน้องเอ้ย ไม่ทำเลยพี่เพราะถ่ายที่คอยวันจันทร์
อ๋อต้องมีตัดต้องไปอะไรด้วยตัด วันนี้เหล็กเสียดสีกับอันนี้มาก ยิ้มเยอะ
โชคดีนะคะเดินทางปลอดภัยลากันตรงนี้เลยดีกว่านะ โอเคพักผ่อนเยอะๆนะคะพรุ่งนี้เจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเจอกันงานบุญอีกนะคะ